How much I love you. Please don't take my
เป็น 19 ชั่วโมงที่ทนรอแต่ก็คุ้มค่ามาก ลูกชายคนแรกมาแล้ว จนสามีต้องยอมใจสุดๆ ขอชื่นชมคุณแม่ป้ายแดงเลย ที่ตั้งแต่ประกาศข่าวดี เป็นน้ำตาแห่งความดีใจของแมทภีรนีย์กับสามีเฟรมภีมเดช หลังจากที่คุณภรรยาสาวได้ตั้งครรภ์ลูกคนแรกได้สำเร็จ ที่ได้ประกาศข่าวดีว่ากำลังตั้งครรภ์ได้ 3 เดือนแล้ว พร้อมกับมีการเผยภาพขณะที่แมทภีรนีย์กำลังอัลตราซาวด์ดูลูกในท้องทำเอาเจ้าตัวถึงกับน้ำตาไหลออกมาเลยทีเดียว
Every time you are near.
และแน่นอนว่ารอคอยมานาน 9 เดือน ในที่สุดหนูน้อยสุดจ้ำม่ำก็ได้ลืมตาออกมาดูโลกแล้ว ที่มาพร้อมกับชื่อลูกชายว่าน้องพีรัน งานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าน้ำหนักเกือบ 4 กิโล และสุขภาพแข็งแรงสุดๆ แถมก่อนโค้งสุดท้ายทางด้านเฟรมภีมเดชก็ได้มีการโพสต์คลิปสุดน่ารักที่คุณแม่ตื่นเต้นมาก ถึงขนาดที่ว่าใส่เสื้อกลับด้านมาโรงพยาบาลเลยทีเดียว และแมทนั้นก็ตั้งใจคลอดแบบธรรมชาติ ที่ใช้เวลากว่า 19 ชั่วโมงเต็ม และยังได้เก็บโมเมนต์ทุกช่วงเวลาสำคัญ บอกเลยว่าใครที่ดูคลิปนี้ต้องมีน้ำตาซึมกันบ้าง เพราะมันเรียวมากๆ คลิปเผยให้เห็นถึงโมเมนต์ตั้งแต่เริ่มเจ็บท้อง ที่แม่แมทนั้นต้องสู้สุดใจ เรียกได้ว่าเจ็บท้องทุกวินาทีเลยก็ว่าได้ กว่า 19 ชั่วโมงกับการเลือกคลอดแบบธรรมชาติ ซึ่งในคลิปจะเห็นได้ว่าแม่แมทพยายามทำทุกวิธีทาง เพื่อบรรเทาความเจ็บปวด ทั้งนั่งบอลโยคะ ทั้งลงไปนอนแช่ในอ่างน้ำอุ่น โดยที่คุณสามีดูแลไม่ห่าง
I dreamed I held you.
ซึ่งแม่แมทก็ได้มีการอวดโฉมภาพลูกชาย และก็ติดแคปชั่นไว้ว่า พี่รันออกมาดูพูทันพอดีครับ สุขสันต์วันปีใหม่พี่ๆ จากของขวัญปีใหม่ที่ดีที่สุดของครอบครัวเราค่ะ ทางนี้คุณสามีสุดที่รักก็คอยอยู่เคียงข้างตลอด ซึ่งก็ได้ชมคุณภรรยาที่ต้องยอมใจจริงๆ หลังจากที่คลอดธรรมชาติยาวนานถึง 19 ชั่วโมง ในที่สุดหนุ่มน้อยจำม่ำของคุณพ่อก็มาแล้ว คุณคือคุณแม่ที่เก่งที่สุด นอกจากนี้พ่อเฟรมก็ยังได้เปิดเผยน้ำหนักของลูกชายอีกด้วยว่า 3,845 กิโลกรัมพร้อมกับเขียนแคปชั่นส่งท้ายปีนี้ด้วยของขวัญจากพระเจ้า และก็เริ่มต้นปีใหม่ 2026 กับการเดินทางใหม่ของครอบครัว ขอให้ปีนี้เต็มไปด้วยความรักและความสุข ขอบคุณที่ทำให้ฉันรู้ว่าความเสียสละและความกล้าหาญคืออะไร ต้องบอกเลยว่าทุกช่วงเวลาคุ้มค่าจริงๆ สัมผัสได้เลยว่าทุกนาทีก่อนคลอด คุณแม่ทุ่มเทแบบสุดๆ
Shine. You make me happy when skies are gray. You'll never.
และทางด้านแม่นีแม่ของแมทเองก็จะเห่อหลานชายไม่แพ้กัน ได้มีการโพสต์ภาพและเขียนข้อความไว้ว่า คืนนี้รอดูของจริงครับพี่รัน ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงด้วยนะคะ สมกับการรอคอยนาน 9 เดือน และใดๆก็คือแม่แมทแข็งแรงแบบสุดๆ นับว่าเป็นข่าวดีส่งท้ายปีที่อบอวลไปด้วยความสุขต้อนรับสมาชิกครอบครัวตัวน้อย ที่เข้ามาเติมเต็มรอยยิ้มและความหมายให้กับบ้านหลังนี้ให้อบอุ่นยิ่งกว่าเดิม และที่เพิ่มเติมก็คือครอบครัวตัวพ่อที่ดูแล้วว่าความบันเทิงจากนี้คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงเตรียมรอรับได้เลย